มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมกับวัดพัฒนาราม พระอารามหลวง ได้จัดทำโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ประจำปีพุทธศักราช 2553 โดยใช้ชื่อโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนในปีนี้ว่าสามเณรใจสิงห์รุ่นที่ 6 โดยมีท่านพระศรีปริยัตยาภรณ์เจ้าอาวาสวัดพัฒนาราม พระอารามหลวง เจ้าคณะอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีเป็นประธานโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน และมีพระมหาสัญญาธีรสัญญโม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสฝ่ายเผยแผ่ ร่วมกับพระอาจารย์ทองสุขกิตติยาโน เป็นผู้ดำเนินงานโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน พร้อมด้วยคณะพระภิกษุสามเณรภายในวัดได้ให้ความร่วมมือในการดำเนินงาน เพื่อให้โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี สาเหตุที่ใช้ชื่อโครงการว่าสามเณรใจสิงห์รุ่นที่ 6 ก็เพราะการจัดบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนของวัดพัฒนารามนั้น ได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลาถึง 6 ปีแล้ว โดยใช้ชื่อว่าสามเณรใจสิงห์มาโดยตลอดทุกปี เริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 จนถึงบัดนี้ ได้รับการยอมรับจากเยาวชนและผู้ปกครองเพิ่มขึ้นตามลำดับ ผู้ปกครองต่างนำบุตรหลานของตนเข้ามาบรรพชาเป็นสามเณรภาคฤดูร้อนเพิ่มขึ้นทุกปี ซึ่งในปีนี้นั้นมีสามเณรใจสิงห์จำนวนทั้งสิ้น 154 รูป โดยทางวัดมีการจัดกิจกรรมต่างๆ ให้สามเณรได้ทำร่วมกัน เช่น ทำวัดเช้า ทำวัดเย็น เดินจงกรม นั่งสมาธิ ทำความสะอาดศาสนสถาน เป็นต้น ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ อีกทั้งยังทำให้สามเณรได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ ในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน อาทิเช่น การมีความรับผิดชอบในหน้าที่ที่มากขึ้น ดูแลความสะอาดข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเครื่องนุ่งห่ม บาตร กระติกน้ำ ตลอดจนสิ่งของหรือสถานที่ที่ใช้ร่วมกัน เช่น ห้องน้ำ ห้องนอน เป็นต้น ในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนในปีนี้นั้น วัดพัฒนารามพาสามเณรไปเดินธุดงค์ณวัดต่างๆ โดยเริ่มต้นเดินธุดงค์จากวัดกลวด อำเภอกาญจนดิษฐ์ มายังวัดป่ากาญจนดิษฐ์ วัดคูหา วัดสำนักไฟ วัดนิกรปราสาท วัดเขาแก้ว และวัดโพนิมิตรเป็นวัดสุดท้าย ก่อนจะเดินทางกลับมายังวัดพัฒนาราม เพื่อฉลองสามเณรใจสิงห์รุ่นที่ 6 ในวันที่ 30 เมษายน และทำพิธีลาสิกขาในวันที่ 1 พฤษภาคม 2553
摩羯耶萨婆诃，萨婆摩诃阿须陀耶萨婆诃，遮揭来阿须陀耶萨婆诃，波多摩羯斯陀耶萨婆诃，那来金子观揭来耶萨婆诃，摩波利僧揭来耶萨婆诃。
ไม่ต้องแข่งกันนะ เอาโยมนั่งเรียบร้อยนะโยมช่วยขยายหน่อยช่วยขยายหน่อย สื่อมวลชนช่วย ต้องขยายไปหน่อยแล้วสื่อมวลชน
เอาเลยได้แล้วได้แล้วได้แล้วตรงนั้นพอดีพอสมควรเอาพอสมควร
พระรัตนตรัย จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
เอาเลยได้ได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วตรงนั้นพอดีพอสมควรเอาพอสมควร
ให้คุณแม่ให้ศีลให้พรวันนี้นะเป็นวันสำคัญยิ่งใหญ่ ที่เราได้ประพฤติ คุณงามความดีให้คุณแม่ได้สบายใจได้ชื่นใจกราบลงลูก กราบลงให้คุณพ่อคุณแม่ ให้ศีลให้พร เราไป จะเข้าสู่ร่มกลางเรา
การจัด บรรพชาสามเณรใจสิงห์ของวัดพัฒนาราม ก็คือการจัด บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ของวัดทั่วๆไปนั่นเอง ซึ่งทางราชการและคณะสงฆ์ร่วมกัน พิจารณาเห็นว่าจะเป็นประโยชน์กับเยาวชน ในช่วงระยะเวลาที่โรงเรียนปิด แล้วก็เพื่อต้องการจะนำกุลบุตร หรือเยาวชนผู้ชาย เข้าสู่วัด ในช่วงระยะโรงเรียนปิดเพื่อป้องกันไม่ให้สามเณรนั้น เพื่อป้องกันไม่ให้เยาวชนนั้นได้ไปเที่ยวสี่เฮงาในที่อื่น ต้องการจะใช้เวลา ในช่วงระยะปิดภาคเรียนนั้นให้เป็นประโยชน์กับเยาวชน จึงเลย ทางราชการก็ดีคณะสงฆ์ก็ดีได้ร่วมมือกันจัดให้มีการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ส่วนที่วัดพัฒนารามนี้เราให้ชื่อพิเศษว่า บรรพชาสามเณรใจสิงห์ก็เพื่อให้เกิดจุดสนใจ แล้วก็เป็นเครื่องเตือนใจของสามเณรว่า คำว่าสิงห์นี่ก็คือว่าเป็นสัตว์ชนิดที่เข้มแข็ง ซึ่งอยู่ในป่า ทีนี้ถ้าเราเป็นคนก็เหมือนกันแต่คนใจสิงห์ก็คือต้องเป็นคนเข้มแข็ง เป็นการเตือนสามเณร ทุกๆรูปว่า สามเณรต้องเข้มแข็งนะ เช่นโครงการของวัดเรานี่ ก่อนที่จะบรรพชา เราก็นำมาให้นุ่งขาวห่มขาวอยู่ก่อน5 วันบางทีก็7 วันก็เพื่อจะฝึกให้เข้มแข็งนั่นเอง ที่ในไกลสู้ได้5 วัน 7 วันก็บรรพชาต่อ แต่ถ้าคนที่ไม่เข้มแข็ง อ่อนแอสู้ไม่ได้ใน5 วัน 7 วัน ก็ให้สึกไปนี่ก็เรียกว่าต้องการฝึกให้เป็นสามเณรใจสิงห์ ทีนี้ อีกประการหนึ่งก็เพื่อต้องการจะช่วยสงเคราะห์พ่อแม่ ซึ่งต้องเป็นภาระเป็นห่วงลูก ในช่วงระยะเวลาปิดภาคเรียน เพราะว่าลูกๆอาจจะไปเที่ยวเสเฮงาในที่อื่น ก็เลยทางวัดเหมือนกับอาสา เอาลูกๆของชาวบ้านนั้น มาให้บรรพชาเป็นสามเณร เพื่อให้ได้ ฝึกฝนกายวาจาใจฝึกสวดร้องต้องบน ให้รู้จักพระศาสนาในเบื้องต้นอันนี้เป็นวัตถุประสงค์ของการบรรพชาและเป็นที่มาของการบรรพชาสามเณรใจสิงห์วัดพัฒนาราม
ในความเมือง เขาเรียกว่าอบายมุข